นะคะว่ามีใช้อะไรบ้างนะคะลูกมาดูถึงการ อะไรคะลูกเครื่องมือที่เกี่ยวกับงานดินนะคะ มีอะไรเอ่ยอย่างแรกเลยเพื่อนบอกเมื่อสักครู่นี้ อะไรคะ เครื่องมือชนิดนี้เรียกว่า จอบใช่เปล่าเรียกว่าจอบใช่ไหมคะลูกจอบนั้นนะคะลูกก็จะแบ่งออกเป็นกี่ชนิด กี่ชนิดคะ สองชนิดนะคะลูกสองชนิดเรียนตั้งใจเรียนดูให้ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวท้ายชั่วโมงนะคะลูกเราจะมีใบ กิจกรรมนะคะลูกใบกิจกรรมให้เราเพราะถ้านักเรียนทำความเข้าใจใช่ไหมคะลูกตั้งใจเรียนนะคะลูกหนูจะสามารถทำใบกิจกรรมท้ายชั่วโมงได้เลยโดยที่คุณครูไม่ต้องทำไมคะ ไม่ต้องบอกไม่ต้องอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกมาดูจอบจอบนั้นจะมีสองอย่างสองชนิดนะคะลูกจอบอย่างแรกเลยก็คือจอบอะไรคะ ฮะเขาเรียกว่าจอบถากนะคะลูกจอบถากเราจะใช้สำหรับทำไมคะลูกถากหญ้านะคะแล้วก็พรวนดินย่อยดินที่เยอะๆนะคะลูกจอบอย่างที่สองก็คือจอบขุดอันนี้จะใช้ทำไมคะ ใช้สำหรับขุดดินเลยให้ทำไมลูก ให้มันลึกมีจำนวนลึกใช่ไหมคะหรือว่าขุดให้ทำไมคะให้ได้เยอะๆนั่นเองดูหน้าจอบหน้าจอบจะเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมคะลูกไม่เหมือนนะคะจอบที่เป็นจอบถากนั้นหน้าจอบจะเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรคะลูก จะตัดตรงใช่ไหมคะส่วนจอบที่เป็นจอบ ขุดจะเป็นแบบไหนเอ่ย มันจะโค้งใช่ไหมคะจะโค้งเว้านั่นเองนะคะลูกอันนี้เราจะใช้สำหรับ ทำไมคะลูกขุดดินนะคะดูให้ดีนะว่าจอบแต่ละชนิดนั้นใช้ งานเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมลูกไม่เหมือนกันนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าเราใช้งานเสร็จแล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อเราขุดดินเสร็จแล้วทำอย่างไรคะ ทำอย่างไรลูก วิธีการที่จะเก็บรักษาทำอย่างไร เราก็จะนำจอบนั้นไปทำไมคะ ทำความสะอาดจอบนั้นเมื่อเราขุดดินจะมีอะไรอยู่ที่จอบ มีอะไรคะลูก จะมีดินอยู่ใช่ไหมคะมีเศษขี้ดินเศษใบไม้เลยใช่ไหมคะลูกจะมีดินเกาะอยู่ที่ตัวจอบเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเก็บรักษาเราก็ต้องนำอะไรคะลูก นำไปเขี่ยก่อน ขูดนะคะลูกขูดอะไรคะ ขูดดินออกให้หมด ใช่เปล่าขูดดินออกให้หมดเลยนะคะเมื่อขูดดินออกหมดแล้วนะคะลูกเราก็จะนำไปล้าง นะคะลูกนำไปล้างให้สะอาดเมื่อล้างเสร็จแล้วทำอย่างไร ฮะเอามาเก็บเลยไหมลูก เก็บเลยไหมลูกไม่เก็บเมื่อล้างเสร็จแล้วเราก็นำไป เช็ดใช่ไหมคะใช้ผ้าแห้งเช็ดให้ แห้งเลยนะคะเช็ดเสร็จแล้วเอาไปเก็บเลย ถูกต้องไหมคะ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ถูกต้องอะลูกก็ล้างแล้วเช็ดแล้วเช็ดจนแห้งแล้วก็ถึงเวลาที่เรานำไปเก็บ ใช่เปล่า ใช่ไหมคะลูก แต่ยังไม่ใช่ คุณครูหลอกแล้วแต่ยังไม่ใช่นะคะลูกอีกวิธีหนึ่งอีกอย่างหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายก็คืออะไรคะเราต้องนำจอบอันนั้นมาทาน้ำมันก่อน ทาน้ำมันก่อนทำไมต้องทาน้ำมันทราบไหมคะ ทราบเปล่า เพื่อที่จะทำให้จอบนั้นทำไมคะลูกไม่เกิดสนิมนะคะเพราะจอบนั้นทำมาจากอะไร ตรงส่วนนี้ส่วนบริเวณนี้ทำมาจากอะไรคะลูก ทำมาจากโลหะใช่ไหมคะทำมาจากโลหะนั้นโลหะเมื่อทำไมคะลูกโดนอากาศเมื่อใช้งานแล้วโดนอากาศจะเกิดอะไรขึ้น สนิมนั่นเองเราจึงต้องทาน้ำมันเพื่อกันเอาไว้ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าจอบเกิดสนิมขึ้นมาแล้วเวลาเราใช้งานเป็นยังไงคะลูก ใช้งานได้ดีไหม ได้ดีไหมคะไม่ได้ดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเก็บรักษาอยากจะยืดอายุการใช้งานของจอบเราก็ต้องทำไมคะลูก จำไว้เลยขูดล้างเช็ดแล้วก็ ทาน้ำมันนั่นเองนะคะลูกอันนี้ก็คือเครื่องมือเกษตรของเกี่ยวกับงานดินนะคะลูกอย่างที่หนึ่งต่อไป นะคะต่อไปอย่างที่สองนะคะลูกอย่างที่สอง อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรคะลูก เราจะเรียกว่า พลั่ว พลั่วหรือพลั่วดี ฮะพลั่วเอาพลั่วได้ไหม พลั่วไม่ได้นะคะลูกเราจะเรียกว่าพลั่วนะคะพลั่วก็เหมือนจอบคือมีกี่ประเภทคะลูก กี่ประเภทคะ ก็มีสอง ประเภทสองชนิดเหมือนกันนั่นเองใช่ไหมคะลูกมาดูเลยชนิดแรกนะคะลูกชนิดแรกก็คือพลั่วอะไรคะ ชนิดแรกคือพลั่วอะไรลูก พลั่วอะไรคะลูก พลั่วตักใช้ทำอะไรเราอ่านพร้อมๆกันเลยเร็ว
ใช้ตักดินปุ๋ยหรือทราย
พลั่วตักนะคะลูกก็คือใช้ในการ ตักดินใช่ไหมคะตักดินตักปุ๋ยหรือว่าเราใช้ตักทรายนะคะต่อไปอย่างที่สอง พลั่วอะไรคะลูก ตอนนี้เรามีสมาชิกเข้ามาใช่ไหมคะเด็กๆก็เลยสนใจสักนิดหนึ่งเรามีเพื่อนเข้ามาเรียนร่วมกับเราด้วยไม่เป็นไรนะคะลูก อะไรคะลูก อย่างที่สองก็คือพลั่วผสมเอาไว้ทำอะไรพลั่วผสม ใช้สำหรับ ผสมดินคลุกเคล้า ใช่ไหมคะลูกใช้ผสมดินหรือว่าปุ๋ยคลุกเคล้ากันนั่นเองใช่ไหมคะเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยเมื่อใช้เสร็จแล้วทำอย่างไร เมื่อใช้เสร็จแล้วทำยังไงลูก เก็บรักษาอย่างไรเมื่อใช้เสร็จแล้ว ใช้เสร็จแล้วทำยังไง ขูดหรือถากใช้เสร็จแล้วใช่ไหมลูกขูดอะไร ล้างให้สะอาดเหมือนกันเหมือนกับอะไรลูกวิธีรักษาเหมือนกับอะไรคะ เหมือนกับจอบก็คืออะไรจอบ ขูดล้างเช็ด ทาน้ำมันใช่ไหมคะทำไมต้องทาน้ำมัน เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรถามก่อนทำไมต้องทาน้ำมัน เพราะว่าพลั่ว นี่ใช่เปล่าพลั่วนะคะลูกทำมาจาก อะไรคะ โลหะใช่ไหมลูกทำมาจากโลหะเราก็เลยจะต้องทำไมคะลูก ทาน้ำมันใช่ไหมคะเช็ดแล้วก็ทาน้ำมันให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้มันเกิด สนิมนะคะลูกเพื่อไม่ให้เกิดสนิมต่อไป อะไรเอ่ยเครื่องมืออันนี้ เครื่องมือนี้คืออะไรคะลูกเสียม เสียมนั่นเองใช้ทำอะไรเสียม ฮะ เสียมได้ทำอะไรลูก เสียมเราจะใช้สำหรับขุดดินนะคะขุดดินพรวนดินหรือว่าเอาเข้าไปในไหนลูกไปในซอกใช่ไหมคะลูกซอกของต้นไม้ที่ทำไมคะที่เป็นซอกแคบๆนะคะลูกเราจะใช้ทำไมคะลูกใช้เสียมนั่นแหละเข้าไปหรือว่าขุดหลุมที่มีขนาด เล็กหรือใหญ่ เล็กหรือใหญ่ โอ้ไปสลบเลย ฮะสลบเลย ถ้าขุดดินที่มีหลุมใหญ่เราใช้อะไรขุด ใช้จอบใช้เปล่าแต่ถ้าเราต้องการหลุมที่มีขนาดเล็ก ใช้อะไรลูก เราก็จะใช้เสียมนั่นเองเหมือนกันเลยวิธีการบำรุงรักษาและเก็บรักษาก็คือ ฮะ ทำอะไรขูดล้าง เช็ด แล้วก็ทาน้ำมันใช่ไหมคะแล้วก็ทาน้ำมันเลยนะคะอันนี้ก็คือเครื่องมือเกษตรที่เรียกว่าอะไรคะลูก เรียกว่าอะไรเสียมนะคะต่อไป อะไรเอ่ย เราจะเรียกว่า คราดนะคะคราดนี้ใช้ทำอะไร คราดนี้ใช้ทำอะไรคะ ใช้ทำอะไรลูก เอาไว้หวีผมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า หรือเอาไว้เกาหลัง ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่แต่คราดอันนี้ทราบไหมคะว่าเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไรลูก อุบิเหตุนิดหน่อยลูกทำอะไรคะ เอาไว้สำหรับคาดหญ้าเกลี่ยดินใช่ไหมคะหรือว่าคาดเศษใบไม้นั่นเองนะคะลูกและคาดนั้นนะคะลูกก็ยังเวลาวัตถุดิบของเขานะคะลูกยังเป็นเท่าไหร่ สองอย่างเลยใช่เปล่าคืออย่างที่ทำจาก ไม้กับทำจาก เหล็กใช่เปล่าทำจากเหล็กหนูเคยเห็นอันนี้ไหมคะลูกบ้านใครอยู่ใกล้ๆกับฟาร์มเลี้ยงม้าบ้างมีไหม เพื่อนมีด้วยฟาร์มเลี้ยงม้าใช่ไหมคะลูกฟาร์มเลี้ยงม้าเวลาที่จะมีคาดใช่ไหมคะที่สำหรับทำอะไรนะคุณครูเคยเห็นเขาทำไมคะ เอาหญ้าให้กับม้าใช่ไหมคะลูกจะใช้อะไรคะเป็นคาดอะไรลูก คาดเหล็กใช่เปล่า เขาพูดไม่ออกจะเป็นคาดเหล็กใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้มีความอะไรคะแข็งนั่นเองแล้วก็เหวี่ยงให้หญ้ากับม้าได้นะคะลูกต่อ ถ้าเป็นไม้เราทำความสะอาดอย่างไร ถ้าเป็นไม้ทำอย่างไรคะลูก ล้างแล้วทำยังไง ฮะล้างเช็ด พอแล้วค่ะเป็นไม้เอาแค่ล้างกับเช็ดพอเช็ดให้แห้งนะคะผึ่งให้สะอาดนั่นเองแต่ถ้าเป็นเหล็กก็เหมือนเดิมคือ ถูล้างเช็ด แล้วก็ทาด้วยน้ำมันนะคะอันนี้ถ้าเป็นอะไรคะลูกถ้าเป็นโลหะจำไว้เลยถ้าเครื่องมือเกษตรที่เป็นโลหะเราจะต้องทำไมทุกครั้ง ทาน้ำมันทุกครั้งหลังจากที่เราล้างแล้วเช็ดเสร็จแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นไม้หรือเป็นพลาสติกต้องทาน้ำมันไหม ต้องไหมคะลูกไม่ต้องนะคะไม่ต้องทาน้ำมันต่อไป อะไรเอ่ย ช้อน ปลูกช้อนปลูกอันนี้ใช้ทำอะไรช้อนปลูก ใช้สำหรับทำไมลูกขุดหลุมปลูกพืชเล็กๆนะคะหรือว่าใช้สำหรับย้ายต้นกล้าต้นกล้าคืออะไร ฮะต้นกล้าคืออะไรลูก ต้นกล้าก็คือต้นไม้ที่เป็นต้น เล็กๆใช่ไหมคะต้นไม้ที่เป็นต้นเล็กๆที่เราเพาะไว้ในไหน เราเพาะไว้ในกระถางหรือเราเพาะไว้ในแปลงเพาะใช่ไหมคะนั่นเราเรียกว่าต้นกล้าเราจะใช้เจ้าช้อนปลูกเนี่ยลูกเวลาที่เราจะย้ายต้นกล้าของเรานั้นไปลงหลุมคำว่าลงหลุมก็คือทำไมคะหลุมนี่ต้องเป็นยังไงขนาด ใหญ่ใช่เปล่าต้องเป็นขนาดใหญ่ใช่ไหมคะเพื่อที่จะทำไมลูกถ้าเกิดว่าต้นกล้านั้นโมจะอยู่ในกระถางเล็กๆโตไหม โตไหมคะลูกไม่โตเพราะว่ามีอะไรในกระถางมีดินอยู่นิดเดียวใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะรากเวลารากที่ต้นไม้เจริญเติบโตรากจะไปหาอาหารหาได้ไหม ไม่ได้หาไปก็เปี่ยงเจอข้างฝาหาไปอีกข้างหนึ่งมาเจออะไรอีก